Surprise, motherfucker.
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมอ่า Fallout สี่ นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมา ให้หาปืนแรกันอีกแล้วนะครับ มันก็ไม่ถึงกับแรหรอกนะครับ ก็คือประมาณว่าหายากแค่นั้นเอง อืม ก็แรไปแล้วนั่น เนี่ย นี่คือห้องนี้นะครับ หมาเกะกะตลอดเลย นี่ฮะ ผมไปดูในคลิปมานะครับ อันนี้ก็เพิ่งมาหาครั้งแรกเลยเนี่ย มีกระสุนจุดสามแปด ไอ้ตัวนี้ เอที่สี่เก็บไว้ กระสุนช็อตกัน โอ้ความแรงหกสิบ แรงมวก แต่ก็ไม่เท่ากับปืนที่เรามีอยู่นะครับ <laughs> โอเค เปิด ตอนนี้เป็นห้องนะ ต้องเข้าไปอีกตองด้วย ตอนนี้ที่บ้านผมอาจจะได้ยินเสียงน้ำไหลนะ เพราะว่า ฝนตกอยู่นะครับ ก็อาจจะมีแบบน้ำไหลน้ำขัง โอเค นั่นนะครับ นี่มีรหัสด้วย เอ้ย ทำไมมันภาพมันเบลอๆแปลกๆ นะครับ ศูนย์สี่ห้าหนึ่ง แล้วมีอะไรอีกไหม ศูนย์สี่ห้าหนึ่ง จำไว้ก่อนนะครับ ศูนย์สี่ห้าหนึ่ง เนี่ยครับ มันต้องปลดล็อกตรงนี้ แล้ว แล้วอันไหนคือศูนย์ จะรู้ไหมเนี่ย อันนี้เหรอ อัน อันนี้หนึ่งไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว นี่ สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ โอเค อ่า สิบอ่ะ ศูนย์อยู่ไหน เฮ้ย เอา แล้วศูนย์อยู่ไหนครับ สี่ห้าหนึ่ง เดี๋ยวเอา สี่ห้าหนึ่ง ก่อนแล้วกันนะงั้น สอง สาม สี่ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หนึ่ง และอันนี้ศูนย์นะครับ ศูนย์มันอยู่ไหนเอ่ย มันไม่มีเลขศูนย์แน่ หรือว่าไม่ต้องกดว่า เจ็ด แปด เก้า อ๋อ เป็นสิบหรอกเหรอ นึกว่าศูนย์ โอเค เปิดแล้ว นี่มีกระสุน แมป เหรียญสิบสี่เหรียญ กระสุนช็อตกัน เอ้ย ปืนช็อตกัน ความแรงไม่เยอะ โอ้ เกราะเยอะแฮะ ป้องกันไฟฟ้าได้ดีเลย แล้วก็นี่ปืนที่เราต้องการ อืม สวยงาม สวยงามเลยนี่ <laughs> สวยงามมาก จัดไปเก็บไปเลย แต่ว่าต้องใช้กระสุนจุดสี่สี่นะครับ ซึ่งออกจะหายากไปหน่อย เพราะงั้นถ้าเกิดจะใช้นี่เอาไว้ใช้ตอนที่มันแบบเจอแบบพวก big big boss boss นะครับ ต้องเก็บไว้กระสุนหายากมากบอกเลย โอเค งอ น่าจะแรงน่าดู ไป test หัวใครสักคนดิ โอเค ออกก่อนนะครับ โอเค แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ จะเป็นชิ้นแรเหมือนกันนะครับ รู้สึกจะเป็นดาบหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะอยู่ประมาณแถวๆนี้แหละ ดูแมปหน่อยครับ น่าจะประมาณตรงนี้ครับ ประมาณตรงนี้ครับ ประมาณซ้ายแมปนะครับ ซ้ายแมป สุดเลย ซ้ายแมปบนนะครับ ซ้ายแมปบนสุดเลย ประมาณตรงนี้ นะฮะ แล้วทางไหนวะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่มาแนะนำคนอื่นหรือว่า มามั่วๆ อุ้ย โอ้โห กัมมันตรังสี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้เรามีเตรียมพร้อมครับผมชุดนี่ ป้องกันกัมมันตรังสี หนึ่งพัน จัดไป ยิงคลี่ระเบิดก่อน อ๋อ กู้ได้ ไม่เป็นไร อุ้ย อะไรวะ โอ้โห หุ่น หุ่นเสงเคลงอีกแล้ว อีอีแน่ รู้สึกว่าปืนนี้จะเป็น เอ่อ Water พี พี เก้า แล้วมั้ง เอ้ย Water พี พี เค นะครับ รู้สึกจะเป็นปืน Water พี พี เค ปืนนี้นะ เพราะว่า ในความรู้สึกผมอะนะ เคยดูหนังเจมส์บอนด์ไปครับ ปืนนั้นเลย นะ ทางนี้เปล่าว่า เฮ้ย มีอันล็อก กล่องใหญ่ซะด้วย ถ้าทางจะเป็นของดีข้างในเนี่ย นะ กระสุน อ่ะ มีให้ดูอีกไหม มีม้วนเทป แล้วก็ชุดป้องกัน กับ มิสเตอร์ Handy Model Kit หืม มันคืออะไร What เป็น เอ่อ เหมือนกับตัวตั้งอ่ะ ตัวตั้งหุ่นยนต์ เก็บละกัน ถ้างั้น เฮ้ย ตัวนี้มีกระสุน สิบ มอมอ โอเค ตรงนี้คราฟได้ นั่งได้ นั่งกอเวลาเหรอ ไม่ดีกว่า นี่ เปิดไฟนี่ก็สว่างได้ เพราะว่าอันนี้ผมปรับ เอ่อ Pip-Boy นะครับ ให้มันเป็นสีฟ้า แล้วก็พอตอนเปิดไฟเนี่ยมันจะเหมือนกับสีขาวครับผม มันก็เลยเหมือนกับไฟฉายเลย โอเค งั้นก็ อ๋อ นี่ไงเจอแล้วฝั่งนี้ครับ โทษทีพอดีจำผิด พอดีจำผิด จำผิด เอ้ย นี่แน่ มันรู้ตัวเปล่าวะ เมื่อกี้กะจะ stealth ซะหน่อย โอ้ กะจะฆ่าแบบเงียบๆอ่ะ รู้ตัวยัง อ๋อยังโอเคดีมาก โอ้ โอ้มีคนเยอะเลยนะตรงนี้ ใส่หมวกด้วยปังโอ้โหนัดเดียวไม่ตายสวมอะไรอยู่เนี่ย ตีแน่ พวกไรเดอร์วิสแลนด์นะฮะ จัดไป ไฟแบบระยะประชิดเลยดีกว่ามา เดี๋ยว สวมชุดเกราะก่อนคืนไปเพียวๆอย่างนี้ตายแน่นอน โดนยิงจนตายแน่นอนนะครับไปแบบไม่มีเกราะเลย มา อือ นี่แหละ ยิงกับปืนพก ตาย โอ้ตายยากเว้ยหรือปืนเรากาก เออกว่าจะตายแป๊บหนึ่งเก็บกระสุนก่อน โอ้เกราะมันก็หนาเนี่ยก็ว่าอยู่ทำไมตายยากยาก เกราะขั้นเทพ โอ้ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ทำไมมันดูแบบหนาบึกจังวะ โอ้โหหุ่นเหล็ก โอ้โหว่าอยู่ทำไมมันดูหนาแปลกๆนี่ระเบิดเด้ง อ๋อยิวก่อน จัดไปอีกสักดอกสิ เออ มาปืนเลเซอร์เลยจัดไปตาย ตัวนี้ต้องงัด <laughs> งัดไม้ตายมายิงอื้อ แล้วก็ลวง โอ้ด้านล่างด้านล่าง บานเบอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีมีโดนแล้วด้วย เฮ้ย คว้างระเบิดไปแล้วถึงเปล่า อือหือ โดนนะเกือบตาย เออตาย ตายซะ เฮ้ยตัวนี้มีระดับบิ๊กบอสด้วยมีหัวกะโหลก โอ้มันปาโอ้มันปาคืน ไม่โดนเว้ย โอ้ย โหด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 เออโหดเออ ปืนอะไรวะ เฮ้ยโหดนะนะ อ๋อนี่ครับเป็นหุ่นยนต์ โอ้เดี๋ยว ยิงงี้แหละ อ่ะยังโดนอีกเนอะ อุ้ย ฮิวก่อน นี่ยิงเครื่องนี้ก่อนเลยมันโหด แม่งกระสุนเป็นไฟ อัดก่อนเลย ไอ้ มันจะพัง พังดิเฮ้ย เออกว่าจะพัง ไอตัวนี้ด้วย รีบรีบตายซะเฮ้ยโอ้ โยนก็ไม่ถึง <laughs> นี่คือความได้เปรียบของคนที่อยู่ที่สูง นะครับหลบได้ในระยะ ที่แตกต่างกัน บึ้ม โอเคพอพอเปลืองกระสุน ต้องลงไปไฟแบบใกล้ๆหน่อย ตรงนี้มันเปลืองครับ แล้วก็ระหว่างทางก็แวะปล้น อ่ะ ต่อ โอ้ตัวนี้ชุดเกราะอย่างเทพ แต่ของเราเทพกว่า มาเปลี่ยนเป็นลูกซอง เฮ้ย แน่ขึ้นช้าอีก เฮ้ยเออตาย ตาย สี่นัดตายยาก โดโอ้โหของบานเบอะ นี่มันการลุดของขั้นเยี่ยมเลย มีจานด้วย <laughs> พกมันทำไมครับเนี่ย โอ้ย โอ้ยหุ่นอีกแล้วเหรอ โอ้ยตายตายกูตายอียังอุ้ย บุกแบบโง่ๆเลยลืมลืม ไม่ใช่ลืมดิมองไม่เห็น นี่แน่ ไปเก็บพกไว้ดีกว่าครับ นี่มาสไนนี่แหละ <laughs> ยิงไม่โดน เออ ตายอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งอุ้ยระเบิด เพียวๆเลยเว้ย มันเยอะจังวะ มันรู้ว่าตูจะมาเอาของแรหรือไงตัวนี้มันหลับไฮบอส คิวแป๊บอุ้มโอ้โหลดนิดเดียว ไอ้แน่ ตัวนี้มันต้องเลเซอร์ จัดไปเอ้ยแมกนัมดีกว่า ตายยากนัก ตาย ยากดีนัก ปังโดนหัว แล้วก็ปังโดนแขนเยี่ยมโดนสองนัดเลย เอ๊ะ ปืนเลเซอร์ดีกว่าเรา โอ้ย ชิบหายพิการแล้ว เอาหัวนี่เอาแม่งให้หมด <laughs> กันช่วยด้วยปังไม่โดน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 มึงยิงอะไรของมึงเนี่ย ยิงนี่ห่วยแตกมาก ปืนเลเซอร์ละเฮ้ย เลเซอร์เออ ตี ตาย level up เลยโอ้โหไม่น่าฮิวรู้งี้ เพราะว่าเออถ้าเรา level up เนี่ยมันจะฮิวเลือดได้เองเอ้ย อือหือ อ้าวศพหายชิบหายตูจะโด โอ้ไอ้บ้า โอ้โอ้โอ้ อุ้ยใครยิงวะ คุณเหรอคุณเหรอ เออ ยังไม่หมดด้วยโอ้ เหนื่อย เหนื่อยมาก เฮ้ย นี่มีกระสุนเลยตัวนี้ แล้วตัวเมื่อกี้ศพมันหายไปไหนแล้ววะล่วงลงไปแล้ว อ๋อนั่นไงเห็นแต่หมวก ยิงนั่นไงเออ ตาย ตายช้าๆนี่แหละดีทรมานแม่งเลย ตีตีไอ้ไอ้เออเออเออ ขวางระเบิดชิบหายเต็มหลังเออโอ้ยโอ้ยวิ่ง โอ้ คือแม่งต้องเข้ามาเล่นใหม่อ่ะอุตส่าห์เล่นตั้งนานกว่าจะถึงตรงนี้ได้เนี่ยมันลำบากรู้เปล่าเนี่ย อุ้ยระเบิด อัดหลังอีกแล้วไม่เป็นไรตรงนี้ save ใกล้ๆรู้แล้วทำไมตายง่ายชิบหายเลย ลืมใส่เกราะ โอ้ยไม่น่าแปลกใจทำไมตายง่ายง่าย ลืมใส่เกราะเวยเอ้ย เฮ้ย อ่ะให้สอยกระบาลหน่อยดิ ปั๊บปั๊บปั๊บเปรี้ยเปรี้ยปั๊บปั๊บ มาเปรี้ยโดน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 ป่ะโดนอ่ะไม่ไม่โดนเออ ไม่โดน อีกด้านหนึ่งอ้าวอีกด้านหนึ่งต้องมีความสามารถด้วยตัวเอง อุ้ย จุดสี่ห้าขอระเบิดขอเนื้อขอแล้วก็หุ่นด้วย โอ้ย เหมือนมันจะแม่นกว่าว่ะ อ่ะสไนดิ ว้าวโอ้โห จังจังแน่ ยิงแม่นยังไม่พอปาแม่นด้วย ไอหุ่นเสียงเกรงเดี๋ยวอ่ะ พอเหอะ เออโอเค ติดซ่องลืบเหล็กอีกเข้าไปเลยเด้อ กว่าจะเข้ามาได้เหนื่อย อ่า save ซะเลย มา ตรงนี้มีถังน้ำมันไม่เอาครับ อุ้ยกดผิด จะกดปิดไฟ เฮ้ยอะไรเมื่อกี้ มันเงียบแปลกๆอ๋อนั่นไงเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว มันเห็นได้ไงอยู่วะกูเดินถอยหลังนิดเดียวเองเออเอา คราวนี้เห็นกันตรงๆตาย ตายยากเหรอตายยากเหรอ โอ้ยตรงไหนวะ อ๋อนั่นไง ตาย เออ นางก้มยิงถือว่าฉลาดน้อย <laughs> อ้าว ลืมไปว่าพอวิวอัพปุ๊บแล้วมันจะเลือดจะเพิ่มให้ลืมไป ไปยิวซะงั้น เอ้ย นี่ก็ชอบขัด ชอบขัดตลอด ฟึบ ติดเหล็กนี่แน่ มันก็ติดแต่เราโดนด้วยแฮะมันใช้ปืนกลนี่แน่โอเค โอ้ยเหนื่อยหมดยัง มีอยู่ โอเค reload แล้วก็ save มาเหมือนกับการโกงไงไม่รู้ ฆ่าตัวหนึ่ง save ทีหนึ่ง ก็มันช่วยไม่ได้ไหม <laughs> เกมมันเล่นยาก โอเคเรียบร้อยครับตรงนี้ อ่ะด้านล่างต่อ อืม มีไฟโอ้โหจ้า ยิงไม่เห็นมองไม่เห็นเว้ย เปิดไฟสองหน้าเลยเหรอ ไอ้ มันไม่ตาย เออเป็นผู้หญิงซะด้วยนะเธอ อุ๊ยอุ๊ย เหมือนกับระเบิดระเบิดจี้แน่ ไม่รู้ว่าตายเปล่านะ เฮ้ย ระเบิดยังห่างไม่เป็นไรคิวแป๊บ save แป๊บ ไหนใครปาอ๋อไอ้นี่ อีอัดอัดหัวอัดไอ้หัวตายยาก ตัวนี้ก็อ้าวหมึกหมด เฮ้ย ปึ๊บอ่ะโดนทุกนัดเปล่า ถ้าโดนมันก็ตาย เอื้อ เอ้ย ชัวโอ้สุดยอด เสียเนื้อกระจุยเลย โอ้ การทำแบบเมื่อตะกี้นี่มันสุดยอดไปเลยครับ โอ้ปืนลูกโม่เยอะแฮะไอ้พวกนี้พกของแรงทั้งนั้นเลย พกแต่ปืนดีๆทั้งนั้นเลยว่าแล้วว่าทำไมตูถึงได้ตายไวๆพกแต่ปืนโหดๆอ่ะ ปืนลูกโม่อะไรบ้าง เยอะแยะ ฮะ โอเคตรงนี้ save ด้านหน้ามีอีก snipe ดีกว่ามา แกแพ้ระยะทางฉันอ้าว กับแกแต่ฉันแพ้ความเล็งไม่แม่นอ้าวเออก็ยังโดนโอเค ก็ตายเซ็กซี่ด้วย แล้วก็ loot กระสุน shotgun มีอยู่สองนัดแค่นี้แหละ โอ้โหจะลึกไปไหน เออการจะมาเอาของแรทั้งทีนี่มันลำบากลำบาก เปิดไฟซะหน่อยเฮ้ยตกใจนึกว่าผีไอ้บ้า สี่นัดเอาดิจะฆ่าภายในสี่นัดนี่แหละ ฟุบปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บอ่ากันชัวร์ด้วยหนึ่งนัด ชุบ หัวแตก เหลือนัดหนึ่งเก็บไว้ อุ๊ย ลูด มา เจ้าริบังอาจ ปุ๊บเอายิงไม่ได้ โอ้ระดับไฮบอสด้วย แป๊บอย่างนี้ต้องปืนเลเซอร์ เอ้ยปืนนี้ดีกว่า โหดดีได้ใจมา เอาไว้หัวเบะเลยคราวนี้ เศษเนื้อเศษหัวกระจาย มา ระยะเผาขนแม่งเลย ปึ๊บอุ้ยมันตบโดนทิ้งด้วยอีอีอี เฮ้ย ปัง ปัง เผาขนเลย อึบเอื้อ แล้วก็ตบตบแถมด้วย เอาดิใครตายก่อนมา มาใครตายก่อนโอ้ย นั่นแหละหมาช่วย <laughs> ไอ้นี่บอกขี้โกงนี่หว่าให้หมาช่วย นี่คือการสู้ประชันหน้า โอเคไม่ไหวแล้ว เออตาย โอ้ ยิงแรกกันเลยเมื่อกี้ เอ้ยโอ้ลุกมาทำไม โอ้โห คาตาเอาไม่โดนด้วยเอ้ยคราวนี้แหละ โดนชัวร์ คือเมื่อกี้พลาดไปได้ไงนัดหนึ่ง <laughs> มันเผาขนซะขนาดนี้ นะ ตัวนี้ ตายแล้วมีเกียร์สปริงไม่เอาครับ ตัวนี้ถ้าทางจะแนวโน้มว่ายังไม่ตาย โอ้โห what เมื่อกี้อะไรกัน เมื่อกี้อะไรวะ ชิบหายแล้ว โอ้อือ แล้วก็อีกอ้าวพลาดเออโดนแล้วก็ one shot นี่แน่ไม่ใช่ one shot แล้วเมื่อกี้ สามแล้ว ด้านหน้ามีอีกครับบานเบอร์ อีอุ้ยโอ้โหมันน่ากลัวเหลือเกินไอ้พวกนี้ โอ้หลังเข้าโอ้ไฮบอสด้วย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ย โอ้เยอะอ่าปาระเบิดทำไมนึกว่าจะเยอะ อืมแต่ก็โดนนั่นแหละ เก็บ หมาบอกปาใส่เขาทำไมอ่ะโทษโทษอ่ะฮิวให้ โอเค ไปกันเถอะ ทางนี้เปล่า ฟึบอุ้ยจอขาว หมาลอยได้ อ้าว อ๋อรู้สึก จะเป็น flashback เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว เป็น flashback นะครับก็คือย้อนหลัง ก่อนที่จะเกิดการระเบิดของนิวเคลียร์นะครับ เป็น flashback เออ เฮ้ยมีต่อด้านล่างเว้ย นี่ flashbang อีกแล้ว มาบูชายัญอะไรตรงนี้ อุ้ยโอ้โห ใจหาย เฮ้ย ควางระเบิด อัดซ้ำสองเผื่อไม่ตาย โอ้โหมีหลบมีกิ้งหลบ เออ เออ นะครับผมเป็นคนที่จิตใจไม่ทนต่อสภาพเมื่อตะกี้นะครับแบบ อือหือ คือมึงนะมึง <laughs> โอ้เสียงอ่อยเลยตอนนี้ เอ้ยมีม้วนเทปด้วย แล้วเมื่อกี้มันไว้อะไรกันครับ เฮ้ยในน้ำนี่ไง drink water ไม่ได้ นี่ด้านล่างอุ๊บอุ๊บอุ๊บ อ๋อ machete อยู่หน่อย อะไรไม่รู้เก็บก่อนเห็ดอะไรสักอย่าง นี่ไงโอ้โหของบูชายันเลย มีระเบิดนิวเคลียร์ด้วยระเบิดขั้นเทพนี่ แร เก็บปั๊บไปแล้วอ้ายกว่าจะเจอ เออ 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 เจอแล้วครับท่าน เอามาดูซิเอามาสวาปามหน่อย เอามาเสพ <laughs> เอามาเสพดูหน่อย เลขเจ็ด งอ ฟันในระดับมีเดียมหรือเปล่า ดูสิ ใช่นะครับฟันในระดับมีเดียมก็คือ ความเร็วปานกลางนะครับ โอเคตอนนี้ก็ได้แล้ว โอเคสำหรับเกม Fallout สี่ นะครับก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ไว้ต่อ part หน้านะครับ